เพจผู้แปลเด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร
คุณชายเฟิงได้โปรดหยุดเลือกแต่ขอรับ หากท่านยังคงเลือกอยู่อีกข้าคงถูกไล่ออกเป็นแน่
เปิดร้านพนันเช่นนี้เพื่อทำเงิน แต่กลับไม่คิดจะให้ลูกค้าได้คืนเนี่ยนะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณชายเฟิงมาเยี่ยมเยียนร้านพนันหินของเรา
หืม
คุณชายเฟิงนี่คือของกำนันเล็กๆน้อยๆจากทางเราข้าหวังว่าท่านจะรับมันไว้ เรื่องของข่าวจวงปีเขาสำนึกผิดแล้ว หวังว่าท่านจะลามือ
มีอูจิงอย่างน้อย 20,000 ชิ้น มูลค่าราวหลายร้อยล้านเหรียญทอง ใครบ้างจะไม่ยินดีที่ได้เงินกัน <laughs> ฮึฮึช่างนอบน้อมอะไรเช่นนี้ ท่านเจ้าของร้านถ่อมตัวเกินไปแล้ว จริงสิ ข้ายังมีเรื่องต้องทำ ลาก่อน หากหลงหาวบทสิ้นทั้งตัวแล้ว สาวน้อยสองคนนั้นเล่า ไม่ดีแล้ว ข้าต้องเกลี้ยกล่อมเขา
นี่เจ้าได้ยินเรื่องของอาณาจักรซีหลานหรือยัง
เอออาณาจักรซีหลาน
เป็นเรื่องที่น่าสงสารยิ่งนัก อาณาจักรซีหลานตอนนี้ถูกล้อมไปด้วยอาณาจักรรอบๆทั้งห้า
เกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้ขึ้นด้วยงั้นหรือ ข้าต้องรีบไปแจ้งน้องหาวแล้ว ฮึน่าเสียดายนะที่พี่เฉิงหนานไม่มากับข้า น้องหาวแย่แล้วมีเรื่องใหญ่ พี่เฉิงหนานเกิดอะไรขึ้น อาณาจักรซีหลาน หลิงเอ๋อหวังซิน ในนี้มีอูจิงอยู่ 20,000 ชิ้น พวกเจ้ารับมันไป ครั้งนี้ข้าต้องจากไปไกลหน่อย ข้าได้ยินมาว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับอาณาจักรซีหลาน พี่ห่าวจะไปที่นั่นงั้นหรือ ไม่อันตรายหรือ เราจะไปกับพี่ห่าวด้วย ใหญ่โง่ไม่ต้องกังวล มีท่านฮัวกับจอมพลหยุนเซียอยู่ อาณาจักรซีหลานนับว่าปลอดภัยมากแล้ว ข้าจะออกไปเพื่อฝึกฝนและหาอูจิงด้วย มิเช่นนั้นข้าจะสนับสนุนพวกเจ้าได้อย่างไรล่ะ ข้าคิดว่าคงจะรู้เรื่องอาณาจักรซีหลานกันแล้ว ตอนนี้ข้าจึงต้องการความช่วยเหลือจากพวกเจ้า มาน ไปอี้ เฉิงหนาน ไปซีหลานกับข้า
ตกลง
พี่ตงท่านอยู่พักที่ชั่วคราว ข้าฝากท่านดูแลหลิงเอ๋อและหวังซินด้วย หากมีปัญหาอันใด ท่านไปหาท่านชูที่ที่ลงชื่อได้ ขอให้เขาเขียนจดหมายถึงท่านลู่สง แล้วเขาจะช่วยท่านเอง
ไม่ต้องกังวลให้เป็นหน้าที่ข้า
เอาละไปกันเถอะ
ท่านพี่พวกมันไปอาณาจักรซีหลานอย่างที่พวกเราคิดไว้เลย เฮ้อเฮ้อหากออกไปจากภูเขากษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีใครปกป้องพวกมันได้แล้ว มีแต่ขยะอาณาจักรซีหลันของพวกเจ้าไม่มีพวกมีฝีมือเลยหรือไง ไม่ใช่ว่าพวกเจ้ามีอัจฉริยะที่ชื่อเฟิงห่าวไม่ใช่หรือไปเรียกมันออกมาซะสิ
อาณาจักรซีหลานถูกล้อมไว้แล้ว เราจะเข้าไปยังไงกันดี ก็แค่ฆ่าให้หมด ตามข้ามา เพจผู้แปล เด็กติดเกมเป็นสุดยอดทหาร อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ